สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่เป็นอายสิเป็นไง วัดศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องผู้สิรู้ไอพ่อ คนนี้ละน้องที่อายหาแท้ พอเอิญเจ้าว่าที่รักแต่ยังติดขัดของเฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกัน
แดนเซอร์ไหม
เอาบ่แฟน เอาบ่แฟนสิเป็นครับซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลหนึ่งเพชรเวอร์ชันใหม่ ฝากพี่น้องบ้านเฮาไว้นำเด้อ คนอีสานบ้านเฮาผู้หน้าตาดีขอเสียงดังๆแน่
เป็นเพิ่นเต้นจังสันอีหลีบ่
เขาว่ายังไงนะ สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนไอ้ที่เป็นไห้ตกลงว่าจังไดสิตกลงปองใจบ่ลาหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาไอ้บอกให้เจ้าหัวไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ
อย่า อย่าพ่ออย่า ตาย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 
ขอบคุณพี่ต่อขอบคุณพี่จีบครับพากันว่าจังไหนนี่เขามาเซอร์ไพรส์กันแท้ โอ้ ฟ้าเปิดสบายพอคนนี้ละนอที่ฮักแท้เพราะว่าสวรรค์สั่งเฮ็ดให้เฮาเกิดมาวังกันจะเอินจะว่าที่รักก็ได้กันบ่ทันได้เป็นแฟนกันใส่เรียนบ่ฮักไอ้คักจังสิฮอตน้องบ่นอ
พ่อนนท์ ตายแล้วพ่อนนท์เป็นเกย์
เอาไปเด้อ ใจคิดฮอดอ้ายเด้อใจมันเพ้อแล่นหาแต่เจ้าที่หักหัวใจของสาวบ่มีไผอ้ายขอตามเด้อบ่มีปฏิขันน้องใจคำเดียว
โอ๊ยรับบ่ได้ให้
เด้อ อยากให้อ้ายรอจนเกิดโอ้แน่เด้อว่าหากเจ้า
บ่ได้มาชื่นชมเจ้าของ
ฮักเจ้าหลายเด้อ มาเบิดไปเนาะพี่น้องบ้านเฮานี่เนาะ รออยู่นะครับเด้อ สิเขาตามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนยังสิเป็นให้ตกลงว่าจังได้สิตกลงปลงใจบ่ล่ะเอาสักชีวิตของอ้ายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิเขาตามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนยังสิเป็นให้ตกลงว่าจังได้สิตกลงปลงใจบ่ล่ะเอาสักชีวิตของอ้ายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เย้ แดนเซอร์จ๋าขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณรอยยิ้มขอบพระคุณเสียงปรบมือขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นำกันแล้วกันขอบพระคุณที่ตอบขอบพระคุณที่มาเซอร์ไพรส์นำเด้อ
มันจอยหลาย
เอาเดี๋ยวพอกันไหมในช่วงรับเรื่องกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
ขึ้นจ้าพ่อโจขึ้นอยู่
41 ปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจวะครับสาวน้อยเพชรมาถึงจุดนี้ครับ
ใจมันแคบ โอ้ยคิดว่าสิบ่มีจังซี่อีกหรอกครับ ตั้งแต่สมัยผม คิดว่าสิบ่มีนี่หนุ่มโจเฮ็ดคักอยู่ เออพอหนุ่มโจมาพอดีฮักแพง
อย่าย่องสักเลยย่องลูกไส้เจ้าของนั่นแหละ
เออ
อย่ย่องลูกไส้เจ้าของ
บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาขานำกันไหม
วันนี้ไม่เสียบขนเกอร์เนาะวันนี้เสียบขนแล้วได้ใช้
กระแสวง กำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุข สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
เพลงนี้เต้นมวนเนาะแดนเซอร์แบบ
มันเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์
ตอนนี้ไม่มีขอบคุณค่ะ
มันสีบ่ คือว่าสิย่างได้เลยสิไหมมันยังว่า เฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวด่วนขึ้นไหม
สุดแต่ละเมิดแต่ละเดย์ จากคลินิกดีนะฮะหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
โอเค โอเค
ที่สุด มีพบ
เอาติ๊บไปใส่กระตาเฮา
มีจาก
มันเหมือนเห็ดนั่นน่ะเนาะ
คือเฮ็ดบาปผมแท้
เป็นอะไรแต่บุญ
<laughs>
ออกจะน่ารัก เอาแม่นพ่อโจลืมคิวบ่นี่
พ่อครับ
ครูมีรอบเปลี่ยนชุดไหมนี่พ่อโจนี่
พ่ออยู่เทิงฟ้าสำบายดีบ่น้อ
ครูมีลิฟต์ไหม
เจ้าสิฮู้บ่
ไม่หนูอะ
ว่าลูกคนนี้
ลิฟต์
คิดฮอดพ่อแฮงแฮง
ลิฟต์ท้าบอก
เวสุ่มมันเกิดมาเพื่อชุดนี้ หนูตัดออกไปสองชั้นเลย
ดีนะไม่เอาออกจากถุงก่อน
พ่อฮู้บ่ว่าพ่อคือฮีโร่ของผม
สวยแล้ว งาม
หวังว่าพ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกนักสู้
พอเป็นอันนี้เนาะเวลาเรารูดมันก็จะเข้าเชฟเนาะเห็นไหม
ไม่พอกระโปรงพองอ่ะ LS เลยอ่ะ
ของพ่อ
เอวหลาหน่อยปะ
พ่อครับ
เน้นเปียเลย
ผมคิดฮอดพ่อครับ
สวยมากเวชอบไหม ชอบนะเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์สองรอบเลย
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ชุดใหม่แล้วก็เซอร์ไพรส์สุ่มข้างใน
เซอร์ไพรส์สุ่มด้วย
ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อครับ